สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในกันในเกม Kritika นะครับผมนะครับผมน้ำพุ ผมจะมารีวิวเกมการสุ่มของสุ่มกาชาปองของเกม Kritika นะครับ ตอนเนี้ยจริงๆผมมีอยู่ 87,000 ผมสุ่มไปแล้ว 8 ครั้งก็เหลือเพชรอยู่ 79,000 ทีนี้เราจะมาลองสุ่มกันว่า 79,000 เนี่ยจะได้ ชุด เขาเรียกว่าชุดแคสหรือชุดอวตาร สักชิ้นไหมนะครับผมมาสุ่มกันใจจริงผมอยากได้ครบทุกชิ้นเลยนะ โอเคนะครับผมเราเริ่มสุ่มกันดีกว่าครับ ไปก่อนครับชิ้นหนึ่งชิ้นเรามาลุ้นกันนะครับผม หนึ่งชิ้นได้ คลิปอุกกาบาตอันนี้ช่างมันครับผมเราไม่สนใจพวกอุปกรณ์อย่างอื่นเราได้ครบหมดแล้ว เราจะแค่จะสุ่มได้ชุดอวตารกากๆเลย แต่จะดูว่าจะได้สักเท่าไหร่เสียไปกี่เพชร สุ่มพิเศษสุ่มพิเศษครับ อ๋อ10 ครั้งจะได้สุ่มพิเศษมา1 ครั้งแต่ โอกาสจะได้ก็ 0% อยู่ดีครับผมจังหวะนี้ สุ่มไปเรื่อยครับ เกมจะเกลือขนาดไหนเราลองมาดูกัน ในเรื่องเพชรเนี่ยผมจริงๆผมเกมนี้ผมแทบไม่ได้เติมเลยนะเพชรเนี่ยมันแจกผมมา แบบ คือเล่นกี่ครั้งก็แจกเล่นกี่ครั้งก็แจกแจกแจกจนเก็บมา เป็น 80,000 เป็นแสนนะจริงๆเป็นแสน แต่ผมก็แอบใช้ไปบ้างนะซื้อนู่นซื้อนี่ไปบวกนู่นบวกนี่ไป แต่ตัวผมก็ยังกากเหมือนเดิมครับ ถ้าดูจากฟรีพีถ้าคุณจะเห็นนะ ผมฟรีพีแค่ 1.9 ล้านเองเล่นยังไงก็ไม่ถึง2 ล้านสักที ตอนนี้เราก็ผมไปแล้ว ผมไปเรื่อยๆนะครับผม อย่าไปคาดหวังกับมันมาก เราจะสุ่มมันไปเรื่อยๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดแจ้งเตือนด้วยครับผมจะอัพคลิปใหม่ๆเป็นกำลังใจให้ผม นะ ผมเขาจะขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับคนที่ ช่วยผมแชร์ช่วยผมไลค์นะครับผม ผมถามว่าผมทำกี่คลิปละ โอ้ผมอะเยอะครับคลิปเนี้ยเป็นคลิปแรกเลย ประเด็นแม่งเป็นคลิปแรกเลยคลิปนี้ไม่เคยทำคลิปอื่นมาก่อน สดๆไม่ต้องมีการตัดต่อใดทั้งสิ้นครับผมอยากทำก็ทำครับไม่อยากทำก็ไม่ทำขี้เกียจอะไรก็ว่ากันไปนะ เราก็ลองทำดูครับเผื่อใครชอบใครถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยจะได้ทำคลิปเกมอื่นๆต่อไป นะครับ ถ้าผมกวนตีนก็อย่าว่ากันแล้วกันนะ <laughs> อันนี้สุ่มไปแล้วครับสุ่มไปแล้ว ทั้งหมดแล้วก็ตอนนี้เหลือ 66,000 แล้วนะครับ จากเมื่อกี้ 70,000 กว่าเหลือ 66,000 แล้ว ทำการสุ่มไปเรื่อยๆครับ โอ้โห เกลือสุดๆงานนี้เกลือสุดๆ เกลือกว่านี้มีอีกไหมเกมนี้ มีอีกไหมเกมนี้ โอ้เกลือครับนี่ก็สุ่มไปอ่ะเดี๋ยวผม เปิดเพลินเทน้ำ ทำอะไร อย่าเพิ่งเดี๋ยวค่อยทำครับเดี๋ยวขอสุ่มก่อนครับใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ผมว่าวิดีโอนี้น่าจะยาว 60,000 กว่าเพชรนี่น่าจะ ถ้าถามว่า60รอบอะเอาง่ายๆคือสุ่ม60รอบ60รอบในการกด นะครับผม เดี๋ยว นะครับผมเลือกสุ่มไปแล้วนะครับ เกลือจริงๆผมว่านะ น่าจะเกลือสุดๆอะดูดิ ยังไม่ได้สักชิ้นเลย จากการสุ่ม คือจริงๆเนี่ยขอชิ้นสองชิ้น มันก็ยังดีอะนะมันไม่ให้เลย รอ แล้วก็สุ่มกันรัวๆไปเลยครับ อย่าไปใส่ใจอะไรมัน โอ้โห เกลือสุดๆ คลิปนี้ เกลือสุดๆ ถ้าใครมีเพื่อนๆกำลังอยากจะสุ่มก็แชร์คลิปนี้ได้นะ แชร์ให้เพื่อนไปดูแล้วการสุ่มแล้วเป็นยังไง เผื่อจะได้ไม่ต้องเสียเพชรฟรีๆนะครับ เชื่อผม หมดไปแล้วตอนนี้ 50,000 เหลือ 52,000 แล้ว ยังไม่มีเห็นวีแวว อัตราการสุ่มดูสิ อวตาร 0.6% นะ 0.6 6.0% ไม่ 0.6 6.0 5.0 5.0 นะ แต่ไอ้ ลาพิชเนี่ยมันแค่ 2.5% มันยังได้อะแต่ไอ้สุ่มพิเศษเนี่ยทำไมมันไม่ได้อะผม มีใครรู้บ้าง ทำไมมันถึงไม่ได้มันถึงได้ยากได้เย็นขนาดนี้ ไอ้เรื่องของเรื่องไอ้ชุดพิเศษเนี่ยจริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะได้หรอกแต่เห็นแม่ง บวกเยอะมันคูณเยอะเนี่ยแบบ บอกเฮ้ยเห็นแล้วน่าสนใจ พอดีผมเข้าไปดูมาว่ามันแบบ แม่งบวกเยอะจริง เดี๋ยวหลังจากจบเดี๋ยวหลังจากสุ่มเสร็จแล้วเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูว่ามันบวกเยอะแค่ไหนแล้วนะ เผื่อจะได้ไปดูกัน แต่ตอนเนี้ย ขอสุ่มก่อน อยากจะรู้ว่า 80,000 กว่าเนี่ย มันเหลืออยู่แค่ ผมยอมสุ่มจนหมดอะเอาจริงผมยอมสุ่มจนหมดเลยเพื่อคลิปนี้โดยตรงเลย นะ ผมยอมสุ่มหมดเลย
นี่นะคะ นี่
เฮ้ยเอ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 ้ยโอ้โหแม่งหยุดหยุดเหี้ยตรงนี้เหี้ย ไอเหรียญเค เนี่ยไอพวกเหรียญเคพวกเนี้ยบอกตรงแล้วผม ไม่เคย แทบไม่เคยเอาไปใช้เลยนะ จริงๆไอเหรียญพวกเหรียญเคพวกเนี้ย
ฉันมีลูก
ถึงตัวผมจะกากผมก็เล่นอย่างประหยัด โอ้โหหมดไปแล้ว40,000นะครับยังไม่มีวี่แววนะครับ ยัง ตกอยู่อันเดิมเนี่ย เกลือจริง ใจผม อยากได้ดาบอาวุธแท็กมันบวกเป็นหมื่น อาวุธแท็กบวกเป็นหมื่นอะถ้าได้นะ อัตราการบวกเป็นหมื่น ดูได้จะได้ไหม ว่างานนี้หมดเป็นแสนจริง แสนสาหัสเลย เอาเพชรมาสุ่มกับแม่กันเดียวเนี่ย เกลือสุดๆแล้วเกมนี้ของแม่งแพงจริงครับยอมรับ เกมนี้แม่งเพชรเพิดโคตรแพงเลย แล้วตาการสุ่มของแม่งดิให้มาแต่ละอย่าง น่ะหยุดนิ่ง แม่งเหมือนนัดกันมา
ซื้อลองได้นะ
เนี่ยเหลือได้โอกาสอีก3ได้โอกาสอีก30,000เพชรก็เท่ากับว่าสุ่มโอกาสสุ่ม10 ครั้ง2 รอบ ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีโอกาสเลย
ว่า
จริง
อาทิตย์สีใส่นะ เออ
ไม่มีโอกาสได้ลุ้นเลย
นะ
แตกงานเนี้ยแตก
เออ
แตกหมด ไม่เหลือ
ก็เลยมานะคะ รายละเอียดที่เกิดก็จะซื้ออินเพิ่มเอง หนึ่งสองเพิ่มเองนะ โดยที่เราไม่ลดน้ำเราเอาไปทำกันนะ มีความเร็ว ที่เกิดเลยนะคะที่
อื้อหือ
เกิดเลยนะคะที่ สีใส่ก็ใส่
ไม่เหลือ ไม่เหลืออะไรเลย
จะซื้อของไม่ใช่เหรอ จะซื้ออะไรอ่ะ
หมด
ซื้อเสื้อ ไม่อยากนะ มา ถ้าซื้อแล้ว
จริงๆเกมนี้มันก็เปิดมานานแล้วนะ
มันคือ
มันก็ควรจะแจกชุดอะไรให้บ้างก็ดีนะ
ไม่ใช่น้ำเกลือ
แต่นี่แม่งไม่แจกอะไรให้เลย
นี่
โอ้แล้วสุ่มอย่างเกลืออย่างนี้นะ
อ่านภาษาอังกฤษไม่
บอกเลยว่า ไม่เหลือ
อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นเหรอ
หมดอะตังค์หมดอะนะแล้วก็หยุด เอ้า เอ้า นิ่ง ยัง
ไม่ได้มานาน
ไม่แจกอีก
โหเกมใหม่ โอ้ตื่นเต้นจังเลยค่ะน้อง
โอ้โห โอกาสเหลือ
ๆน้องลองไปดู
20 ครั้ง 20,000 หมดละ หมดสิทธิ์ละ
ลองไปดูนะคะลองไปดู แล้วก็
1% ก็ไม่มีว่าตอนเนี้ย
โห หนังสือเยอะแยะเลยอ่ะ นี่นะคะ
เปอร์เซ็นต์ พูดถึงเปอร์เซ็นต์มันก็ อัตราการสุ่มก็เยอะอยู่นะครับผม เนี่ยอัตราการสุ่ม
ซื้อของก่อนแป๊บนึงนะ
5.6 อัตราสุ่ม 6% นะ หรือยังไง หรืออัตราการสุ่มพิเศษมันแยกกัน ใช่ป่ะ อ๋อ โอตราแค่ 0.5 เข้าใจละ ผมเข้าใจผิดเองครับ ขอโทษ
สามเอง
ว่าอัตราสุ่มอย่างเงี้ย ถ้าสุ่มปกติอะ อัตราสุ่มจะอยู่ที่ 0.5 ใช่ป่ะ แต่ถ้าอัตราสุ่มพิเศษเนี่ยจะอยู่ที่ 6 ซึ่งแน่นอนว่า 5 5 กับ 6% เนี่ย มันเป็นโอกาสที่แม่งยากอยู่เหมือนกันนะ ยากจริง
ไปตกปลาสิ
เฮ้ย
ปลาเงินเนาะ
ไม่ได้เลยนี่หมดละ
ตกปลาเงิน
หรือใครมีวิธีดีๆนี่ ช่วยแนะนำผมทีให้สุ่มยังไงให้มันได้เนี่ย นะถ้าใครมีวิธีช่วยคอมเมนต์ด้านล่างผมทีนะ
นะคะ
คอมเมนต์นะครับ
ดูกันมาเพื่อ
ผมอยากรู้ครับ
ผู้หญิงนะคะ
สุ่มยังไงให้ได้ครับ รบกวนคอมเมนต์บอกผมหน่อย
เราไปตกปลา
ผมอยากรู้จริง
ก่อนดีกว่านะคะ ตกปลาให้น้องนอนอยู่ดีกว่า
ๆครั้งละ1,000 เม็ด1,000 เม็ด
ไม่ตกก็ได้ นะ
สุ่ม100,000 เม็ดแถมให้สักใบได้ไหม ขอเถอะ
ตกสักตัวนะคะ
โอ้อัตราการสุ่ม
ตกสักสิให้20 ปี
เกลือได้แต่เกลือเกมเกลือเกลืออย่างนี้
นี่ก็คือ
ไม่ต้องบอกเลยเกมค่ายไหนเกมเกลืออย่างนี้ คอมทูอัพครับ ค่ายนี้ เกลือ 100%
น่าจะเป็นอย่างนี้ แค่นี้ก็พอแล้วนะ ไปแล้วนะคะ ไม่ตกปลาน้อย
โอ้โห ฟาตาลีน่านี่ก็เยอะเหลือเกิน
ไปไหนดี ไปไหนไปไหนดี รู้เลยค่ะ
80,000 กว่าเม็ดไม่ได้อะไรเลย รอมันแจกดีกว่าเชื่อผมเถอะ
กิน
ใครอยากจะสุ่ม
เราไปกินอาหารกันดี
แบบผมนะแนะนำรอมันแจก
กินอาหารกันเนาะ อาหารกินอาหารกินอาหาร
โอ้โห หมดครับ สุ่มพิเศษ สุ่มพิเศษไม่มีเพชรละหมด ถ้าใครถามว่า สุ่มพิเศษอยู่ตรงไหนครับนี่เข้าไปทางร้านค้าครับผม สุ่มพิเศษอยู่นี่ครับผมครูฝึกนี่ครับผมสุ่มพิเศษ ครับผมถ้าถามว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยเนี่ยไอ้3ใบเนี้ย ดียังไงดีแค่ไหนมาดูกัน
จริงๆแล้ว
ครับ
แต่ เราจะเอา
มาดูกันเราเข้ามาดูในชุดอวตารเรานะฮะ เรามาดูกันนะครับผมนี่ครับชุดเราเข้าในอวตารนะครับผม เนี่ยครับดูของผมกากาครับอย่าสนใจของผมกากาก็เล่นเอาสนุก อย่าซีเรียสกับมัน นะ แต่ไอชุดเนี่ย ผมเนี่ยอยากได้มากเลย ที่ยอมเสียเป็น 80,000 กับเพชรเนี่ยอยากได้มากเลยคือดูคุณดูชุดมันเด็กคุณดูชุดมันเด็ก แม่งบวกโจมตี 10,000 ป้องกัน 5,000
ไปเรื่อง
เดี๋ยว
กว่า
คือดูชุดที่เราซื้อเองนะ คุณดูโจมตี 4,400 โจมตี 400 ดูแบบเป็นกี่เท่าอ่ะ แบบ ใครไม่อยากได้มั้งอะ ไปดูอาวุธ บวก XP 200% แบบ ดูของเราโจมตี100กว่าอย่างเงี้ยแบบ ดูปีก โจมตีอีก10,000แค่ปีกก็เนี่ยคอตุ่ม3ชุดเนี้ย บอกเลยโจมตี30,000นะครับ แค่โกงสัสๆเอาจริงๆโจมตี 30,000
เราก็จะเลือก
แต่นี่80,000เพชร80,000กว่าเพชรต้องบอก80,000กว่าเพชรครับหายไป ถ้าผมได้ฝาเพชรนี้มานะฟรีผมขึ้นบ้านอะ จริงๆอย่างน้อยนี่ขึ้นมาเหลือ2 ล้านกว่า
เราจะเอาตัวที่อยู่ฝั่ง
แบบมันไม่มีอะไรเลย
นะ
นะคลิปนี้ ดูเป็นความสนุกแล้วนะครับผมอย่าไปซีเรียสกับมัน ถือว่าผมเปิดให้คุณดูนะ หากใครชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดถูกใจ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลย ถ้าแชร์หาเพื่อนๆที่อยากจะสุ่มแบบผมเนี่ย รบกวนแชร์ให้ผมทีนะครับผมจะขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมลาก่อนครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะทุกคนเปลี่ยนไปเป็นเลย แต่ว่า แต่ทำไมไม่เปลี่ยน แต่เราไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน นี่เปลี่ยนแล้ว